สวัสดีครับเพื่อนๆ จากเหตุการณ์ที่มีเหตุระเบิดโรงงานย่านกิ่งแก้วที่บริษัทหมิงตี้เคมีคอลนะครับ ก็มีผู้ได้รับผลกระทบมากมายครับ เป็นประชาชนที่พักอาศัยอยู่รอบๆบริเวณนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าโรงงานทำไมไปตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ก็เลยลองตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลังดูครับ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทนี้ครับ เลยจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้ดูด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ ก็จากข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ ระบุว่าบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2532 นะครับ ก็ ตรงกับปีค.ศ. 1989 นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูภาพถ่ายดาวเทียมตั้งแต่ก่อนหน้านั้น 1 ปีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับ เราก็มาเริ่มดูภาพถ่ายดาวเทียม กันตั้งแต่ปี 1988 เลยนะครับ ปี 1988 นี้ก็ตรงกับปี 2531 นะครับ ก็เป็น 1 ปีก่อนที่บริษัทมิงตี้จะเริ่มจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทนะครับ นี่ก็เป็น แผนที่บริเวณ สมุทรปราการนะครับ ด้านตรงบริเวณนี้จะเป็นที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนกิ่งแก้วนะครับ ส่วนโรงงานมิงตี้นะครับ ที่เกิดเหตุระเบิดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านบนนี้ก็เป็นถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ อ่อนนุชจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านล่างนี้เป็นถนนบางนาตราดนะครับ บางนาอยู่ด้านนี้นะครับ จะเห็นว่าพื้นที่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นทุ่งนาอยู่เลยนะครับ จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมส่วนใหญ่นะครับ จะมีที่เป็น ชุมชนหน่อยก็เป็นเนี่ยครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมบ้างครับ ย่านถนนบางนาตราด ก็ด้านลาดกระบังข้างบนเนี่ยครับ ก็มีชุมชนหน่อยครับ ส่วนบริเวณแถวนี้ครับ ยังเป็น พื้นที่นาอยู่เลยนะครับ ในปี 1988 นะครับ เดี๋ยวเราดูปีต่อไปนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมของปี 1989 นะครับ ปีที่บริษัทหมิงตี้เริ่มจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทนะครับ เนี่ยครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ายังเป็นพื้นที่นาอยู่เลยครับ ในสมัยนั้นนะครับ ดูต่อไปเป็นปี 1990 นะครับ นี่ครับ โรงงานก็น่าจะ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เริ่มมีโรงงานอุตสาหกรรมบ้างประปรายนะครับ แต่ยังไม่เยอะมากครับในสมัยนั้น นี่ก็ปี 1991 นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ปี 1992 อันนี้ก็ รู้สึกว่าชุมชนก็เริ่มขยายตัว เริ่มจากด้านกรุงเทพขยายมาครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติครับ ชุมชนเมืองก็ขยายออกมาจากกรุงเทพนะครับ เนี่ยด้านโซนอ่อนนุชลาดกระบังนี่ก็เริ่มเป็นชุมชนแล้วนะครับ แถวแถวด้านล่างนี้ก็เริ่มมีโรงงานมีอะไรก่อสร้างขึ้นมานะครับ แต่ส่วนสุวรรณภูมิยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ไปดูปีต่อไปนะครับ 1993 นะครับ ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรมานะครับ ดูปีต่อไปนะครับ ปี 1994 ครับ ก็เนี่ยครับ ก็เริ่มมีโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะโซนนี้ก็เป็นโซนของ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ใกล้ท่าเรือใกล้อะไรนะครับ ใกล้ภาคตะวันออกนะครับ ก็ดูปีต่อไปนะครับ ปี 1995 นะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เริ่มมีการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีนะครับ เส้นนี้นะครับ เนี่ยครับ เส้นกรุงเทพชลบุรีนะครับ เริ่มมาปี 1995 น่าจะก่อสร้างแต่ ปี 94 แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เริ่มก่อสร้างแต่ปี 94 แล้วครับ เริ่มมีเส้นถนนขึ้นมานะครับ ตอนปี 93 นี่ยังไม่มีนะครับ นี่ 94 94 เริ่มมีเส้นนี้แล้วครับ ถนนมอเตอร์เวย์เส้นกรุงเทพชลบุรีนะครับ ถนนหมายเลข 7 นะครับ เดี๋ยวดูปีต่อไป 1995 เนี่ยถนนก็เริ่มชัดขึ้นก็คือ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังนะครับ แต่ถนนมอเตอร์เวย์เส้นบางนาบางปะอินตรงนี้ครับ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะมีสร้างตรงบริเวณนี้นะครับ ดูปีต่อไปนะครับ ปี 1996 นะครับเนี่ยเริ่มมาแล้วครับ ถนน มอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เส้นหมายเลข 9 นะครับ จากบางนา มุ่งไปบางปะอินนะครับ ส่วนที่มาจากพระราม 2 ตรงนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ ส่วนสุวรรณภูมิสนามบินนี่ก็ยังไม่ได้สร้างนะครับ อย่างโรงงานนี้ก็สร้างมาหลายปีครับ ตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีชุมชนอยู่แถวๆนั้นนะครับแต่ส่วนตัวโรงงานแถวๆนี้บริเวณนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ แต่ก็ยังเป็น แหล่งอุตสาหกรรมนะครับ ย่านนี้ครับ ดูปี 1997 นะครับ นี่ครับ ถนนมอเตอร์เวย์นี่ก็ เสร็จสมบูรณ์ นะครับ เส้นนี้ชัดมากครับ น่าจะใช้งานมา ได้ระยะหนึ่งแล้วครับ เนี่ยครับ เส้นบางนาบางปะอินนะครับ แต่เส้นที่มาจากพระราม 2นี่ยังไม่ได้สร้าง แต่ดูพื้นที่บริเวณนี้เริ่มมีการปรับพื้นที่นะครับน่าจะใกล้สร้างสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับ ก็เริ่มมี ชุมชนแถวนี้ครับไม่แน่ใจเป็นโรงงานหรือเป็นหมู่บ้านนะครับเพราะว่าบางทีหมู่บ้านก็อาจจะมาสร้างก่อนสร้างสุวรรณภูมิก็ได้ครับ เนี่ยครับพอปี 1998 สนามบินสุวรรณภูมิก็เริ่มชัดขึ้นนะครับเริ่มมีรันเวย์เริ่มมีสร้าง อาคารผู้โดยสารนะครับ เนี่ยเริ่มมีการทำทางเชื่อมระหว่างถนนบางนา เชื่อมมาจากถนนมอเตอร์เวย์ถนนลาดกระบังเนี่ยครับ เนี่ยพอปี 1999 สนามบินสุวรรณภูมินี่ชัดแล้วครับน่าจะ เสร็จแล้วนะครับตัวอาคาร ผมไม่แน่ใจว่าเปิดใช้งานเมื่อไหร่นะครับ แต่ดูจากแผนที่นี่ก็ น่าจะ สมบูรณ์นะครับ เนี่ยชุมชนก็ยังไม่มีบ้านเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานนะครับ นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ส่วน พื้นที่โดยรอบครับก็มีโรงงานนี่ขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนด้านถนนลาดกระบังปลายๆนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับแต่มี ตรงนี้ชุมชนชัดเจนมากเลยครับด้าน ประเวศนะครับ ด้านฝั่งซ้ายของถนนกาญจนาภิเษกนะครับตั้งแต่มีถนนกาญจนาภิเษกครับก็ชุมชนก็ขยายตัวมาเยอะเลยครับ พอปี 2001 นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็ปรับปรุงเรื่อยๆครับมีความเปลี่ยนแปลงตลอดทุกๆปีภาพถ่ายดาวเทียมจะ ชัดเจนขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ เนี่ยครับบริเวณที่เกาะที่ตั้งของโรงงานหมิงตี้นะครับที่เกิดเหตุระเบิดนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ยังไม่มีบ้าน ประชาชนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่นานะครับอันนี้ปี 2002 นะครับ จะเห็นว่าถนนกิ่งแก้วนี่แบบเริ่มแน่นนะครับ เริ่มแบบมีสิ่งปลูกสร้างแน่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ สุวรรณภูมิก็แบบว่า ก่อสร้างไปได้เยอะแล้วครับ เนี่ยมีถนนเชื่อมจาก เส้น กรุงเทพชลบุรีนะครับมอเตอร์เวย์ครับ นี่ก็ถนนเชื่อมกับถนนบางนาตราดนะครับ เริ่มมีชุมชนเริ่มมีอะไรมาบ้างแล้วนะครับปี 2004 นะครับ จะไปดูปี 2005 นะครับเนี่ยครับ เริ่มมีแบบหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มเข้ามาครับ ดูครับปี 2006 นะครับ อันนี้ มีเริ่มสร้างมาแล้วนะครับถนน กาญจนาภิเษกจากพระราม 2 มาบางนานะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเริ่มนี่ปี 2005 นะครับ 2004 ยังไม่มีนะครับมีลางๆนะครับก็คือเริ่มสร้างแล้ว ปี 2005 นี่ก็ เริ่มจะเต็มแล้วครับแต่อาจจะยังไม่เสร็จนะครับ 2006 นี่แบบ เต็มแล้วครับ น่าจะเปิดใช้งานได้นะครับ ก็คือวิ่งมาจากถนนพระราม 2 มาต่อ ถนนบางนาเนี่ยครับก็จะไปเชื่อมไปจนถึงบางปะอินนะครับ บริเวณนี้ก็ เป็นชุมชนแล้วนะครับ เนี่ยแถวนี้ก็เริ่มมี หมู่บ้านมีอะไรแล้วนะครับ พอมีสนามบินมาครับชุมชนก็เริ่มมานะครับ แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเยอะขึ้นชุมชนก็ ขยายตัวตามนะครับเพราะว่าต้องมีการสร้างหอพักสร้างบ้านพักของ คนงานนะครับ ปี 2008 ครับ ก็ เริ่มขยายตัวขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับชุมชนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เริ่มมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ปี 2010 นะครับนี่ เห็นว่าถนนลาดกระบังนี่แน่นละเริ่มแน่นละ ส่วนถนนบางนาตราดนี่ก็แน่นกว่าตอนปีแรกๆเยอะเลยครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ เริ่มเป็นชุมชนเป็นอะไรนะครับ เนี่ยขยายตัวมาฝั่งขวาของถนนกาญจนาภิเษกนะครับชุมชนด้านแถบนี้นะครับ แล้วก็โดยรอบสุวรรณภูมิครับก็เริ่มมีชุมชนเริ่มมาบ้างแล้วนะครับ มาดูปี 2012 นะครับ อันนี้ปี 2013 ก็มีบ้างครับแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับชุมชน เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับ แต่หลังจากนี้น่าจะเยอะขึ้นนะครับเริ่มภายใน10 ปีที่ผ่านมาชุมชนบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูปี 2014 นะครับ เนี่ยครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ชุมชนโดยรอบบริเวณนี้นะครับเนี่ยด้านซ้ายนี่แน่นแล้วนะครับจากปีแรกๆนี่ยังไม่ค่อยมีนะครับส่วนฝั่งซ้ายของสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็เริ่มเต็มแล้วครับขยายตัวออกมาเรื่อยๆครับชุมชน ปี 2015 นะครับเนี่ยเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาด้านขวาของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับชุมชน เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็ ปี 2016 นะครับนี่ครับ ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ ปี 2017 นะครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับเนี่ยเริ่มมีชุมชน แน่นเลยครับแถวนี้ก็แน่นเลยครับ ส่วนด้านฝั่งซ้ายของกาญจนาภิเษกด้านประเวศด้านดอกไม้เนี่ยครับก็แน่นนะครับ หนองบอนเนี่ยครับแน่นไปหมดแล้วครับ ปี 2518 นะครับเนี่ยแถวนี้เห็นไหมครับเริ่มมี หมู่บ้านจัดสรรเริ่มมีอะไรแล้วนะครับ เต็มไปหมดแล้วครับก็คือ มันก็เจริญเติบโตตามการพัฒนาของเมืองนะครับขยายตัวมาเรื่อยๆครับยิ่งมีสนามบินมีมหาวิทยาลัยมีโรงงานอุตสาหกรรมด้วยครับเมืองก็ขยายตัวเร็วครับ ดูปี 2019 นะครับ นี่ครับ โอ้เนี่ยครับแน่นเลยครับชุมชนแถวนี้นะครับ นี่ครับ ปี 2020 นะครับอันนี้เป็นปีสุดท้ายที่มีภาพถ่ายดาวเทียมให้ดูนะครับส่วนปีนี้ยังไม่มีให้ดูนะครับ ก็ไปดูแผนที่จาก Google Earth ปัจจุบันเอานะครับภาพปัจจุบันนี้ครับก็ชุมชนมาแน่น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 มากเลยครับบริเวณ โดยรอบบริเวณนี้นะครับสังเกตได้ดีตอนปีแรกๆนี่ยังไม่มีเลยนะครับ โอเคครับก็ ดูไว้เป็นความรู้นะครับพอดีผมสงสัยก็เลยหาข้อมูลดูก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ